ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ
สวัสดีจ้าพี่ๆน้องๆ
ครับในคลิปนี้ก็บ่าวโชคนะครับจะ มาตัดนี่ครับเป็น ต้นชะอมนะครับตอนนี้โอ้นี่ครับพี่น้อง ตามมาครับตามมา สูงคักพี่น้องเลย ก็เลยจะทำการ ตัดกิ่งเอาช่ำนะครับพี่น้องช่ำใบนะครับ ช่ำใบคือเก่าแหละครับพี่น้องครับช่ำใบเป็นถุงๆนะครับถุงละ เดี๋ยวติดตามรับชมกันนะครับ ครับนี่ครับพี่น้องก็จะมาตัดเอากิ่งไปช่ำเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็บ่เอาเด้อพี่น้อง ก็เบิ่งแล้วงาน มีงานให้เฮ็ดอีกแล้วครับพี่น้อง อันนี้คือบ่เอานะครับพี่น้อง นี่ครับอันนี้คือจะเอาอันนี้ครับพี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆ อันนี้ครับ จะเอาแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ ตัดเลยครับ นี่ครับ อาจจะช้ำไหมนะครับ จะถ้ามีรากมีหยังปุ๊บก็เดี๋ยว ค่อยว่ากันนะครับพี่ๆน้องๆท่านใดอยากได้เนาะครับเนาะ อยากได้ไปปลูกนะครับ เดี๋ยวจังว่ากันไหมครับ อันนี้ครับพี่น้อง เพิ่นก็จะเกิดมาตามนี่แหละครับเนี่ย ผมก็จะเอาไปช่ำเลยนะครับ เดี๋ยวใส่ตะกร้าเนาะครับเนาะมื้อนี้จะตัดไปหลายอยู่ครับ คือจังซี่นี่โอเคครับเนี่ย อันนี้ครับพี่น้อง สองท่อนนะครับ ตัวต่อไป กันผมกะว่าจะเอาแค่สองท่อนนะครับพี่น้อง นะครับ กะเบิ้งที่มีตาครับพี่น้องหนึ่งตาสองตา ผมว่าจะตัดแค่มองนี้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวนะเอาไหมครับ เอามองนี้ครับ การเลือกกิ่งเลือกที่ สีเขียวๆนะครับ สีเขียวปนขาวแบบนี้ครับมีทั้งเขียวทั้งขาวนะครับ เพิ่นก็จะเกิดดีครับพี่น้อง อันนี้ก็ใช้ได้ครับ ครับพี่น้อง นะครับ 1 2 3ตัดหมดนี้ครับ เอาให้ได้3ท่อนนะครับพี่น้อง ตัวนี้ก็มีตาเนาะครับเนาะ ตัดไปเลย โอเค3ท่อน ครับพี่น้อง ใส่ไปก่อนครับ ชำไว้ล่ะครับเพื่อมีพี่ๆน้องๆเพิ่นสนใจนะครับพี่น้อง ผู้ที่เพิ่นปลูกบ่ได้เนาะครับเนาะ บางคนเพิ่นก็ชำบ่ติดเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้คืออันนี้ครับนี่พอดีเลย นะครับพอดีงามเลยครับเนี่ย นี่ครับ กรรไกรก็บ่ค่อยคมแล้วครับ อันนี้ครับพี่น้อง ตัวนี้ครับตัวนี้ก็ได้ครับเนี่ย ตัวนี้ก็ได้อันนึง ยังงามเหมาะเลย อันนี้ครับตัดนี่เลย นะครับ ครับ เราจะ มาตัดครับโอเค ตัดไปมือละหน่อยครับ อาจจะตัดว่า ก็จะเอาหลายๆแล้วครับมื้อนี้ตัดจนเบิดนี่แหละครับพี่น้อง ครับ อันนี้เราจะ2ท่อนเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอามองนี้เลยอันนี้ท่อนหนึ่ง ครับผม2ท่อน ก็ใกล้จะสุดแล้วครับพี่น้อง ก็จะประมาณนี้ครับนี่ครับ กิ่งอย่างเสียนี่เหมาะเลยครับพี่น้อง นี่ครับคักอยู่ ใส่ได้ครับแบบนี้ ได้2ท่อนครับ อันนี้ครับพี่น้อง ตัวนี้ก็ได้ครับ ตัวนี้จะได้ประมาณท่อนหนึ่งครับ ท่อนหนึ่งพอ ตัวนี้ก็ได้ครับ ท่อนหนึ่ง ตัดรถครับ เพราะว่าขึ้นเร็วครับพี่น้อง ในการชำก็จะออกรากครับผม ประมาณ1 เดือนครับ ครับก็ดีกว่า ปล่อยถิ่มไว้เนาะครับเนาะพี่น้อง ครับนี่ครับนี่ก็เป็นกิ่งที่ ตัดไว้นะครับพี่น้องก็ได้ประมาณนี้ครับน่าจะประมาณ40 ถึง 50 ท่อนนะครับ วันนี้ผมก็จะเอาลงถุงครับพี่น้องบัดนี้ครับ ครับบัดนี้ก็จะทำการเพาะชำนะครับ น่าจะได้ประมาณ40 ถึง 50ครับพี่น้อง เบิ่งส่ง ครับพี่น้อง อาจจะมาเลี้ยงไม้ครับ เลี้ยงให้ อยู่ในทิศทางที่เดียวกันนะครับพี่น้อง 6 7 8 9 10ครับจะใส่10 ท่อนเด้อพี่น้องเด้อ ครับมัดอย่างไว้ก่อนครับ โอเค5นะครับ สุดท้ายครับพี่น้อง สุดท้ายท้ายสุด โอเคครับเรียบร้อยครับพี่น้องครับ6 ถุงแล้วนะครับ รดน้ำให้ชุ่มเด้อพี่น้องเด้อ ครับพี่น้องครับในคลิปนี้ก็ เมื่อนี้ก็พาพี่ๆน้องๆนะครับมา ปักชำชะอมนะครับพี่น้องครับ ปักชำไว้กันยังดีนะครับพี่น้อง บางมองเพิ่นก็ปักชำขายเป็นอาชีพนะครับแต่สำหรับผมก็ ปักไว้เท่านี้แหละครับพี่น้องครับก็น้อยๆบ่หลายครับก็เฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับเนาะ ก็ดีกว่าปล่อยให้ยาวแล้วก็ตัดถิ่มซื่อๆนะครับพี่น้องครับ ครับก็สำหรับในคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆอีกทีนึงครับ ครับก็คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงส่ำนี้ครับขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนครับที่ ให้กำลังใจครับขอให้พี่ๆน้องๆทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงคือเก่าครับพี่น้องครับบ่เจ็บบ่จนเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ ครับผม ขอบคุณมากครับ